กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้วครับเด้อ สวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาเก็บปลาครับผม หลังจากเฮาสูบแล้วครับ เฮาสูบแล้วเฮาก็สิมาเก็บปลาไปขายครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิ ตอนนี้พ่อลาวกำลังเก็บอยู่ครับ กำลังเก็บอยู่ มื้อเช้าผมก็ไปขายรอบนึงนะครับผม ผมเอาไปขายแถวพู้นแหละครับ แถวข้างๆ บ้านครับผม ผมไปขายแล้วมื้อเช้านี่รอบนึงครับผม เดี๋ยวก็เลยสิให้พ่อจับไปขึ้นมาให้ครับผม แล้วผมก็สิไปขายอีกครับผม มื้อเช้านี่ก็สิมีหอยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันแล้วครับเนาะ มื้อเช้านี่หอยประมาณเกือบ 50 โลครับผม 50 60 โลครับผม หอยจูบครับ หอยขมนะครับ แล้วก็สิมีหอยเชอรี่ครับผม นี่หอยเชอรี่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ ตอนนี้พ่อกำลังนี่อยู่ครับ อันนี้ครับหอยครับ พอผมไปขายมาครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับ มันหล่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวพ่อลาวไปเอางัวอยู่ครับ เดี๋ยวโยนลงไปก่อนครับ เดี๋ยวก็สิไปเก็บครับผม เก็บหอยครับ นี่ครับ สาเฮาก็เป็นอันยังสูบบ่เบิดแล้วครับเด้อ ยังมีปลาอยู่ครับ ยังบ่ได้เก็บเลยครับผม ครับ อันนี้กระชังก็เก็บกู้แล้วครับ พ่อกำลังย่างมาครับผม นี่ เดี๋ยวสิให้พ่อจับอีกครับผม เดี๋ยวผมก็สิเอาไปขายครับ ขายแถวๆ บ้านเฮานี่แหละครับผม เขาเจ้ากักเนื้อกักตัวโควิดอยู่ครับ ช่วงเขาเจ้าบ่มีหยังกินครับ เขาเจ้าก็สั่งเรื่อยอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็สิได้เอาเขาไปให้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวกินข้าวกินหยังแล้วก็สิได้มาจับปลาซอยพ่อครับ นี่ครับ คอยจับไปเรื่อยๆ ครับผม เช้านี่ผมก็เอาไปปลาค่อครับ คือเฮาก็บ่ได้เก็บเบิดหรอกครับ เฮาก็ค่อยเก็บไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ มื้อเช้านี่ผมพ่วงรถไปครับผม ผมพ่วงรถไป กะสิมี นี่ครับ บักหอย หอยเชอรี่ครับผม หอยเชอรี่นี่ครับ เอาไปเบิดไก่ครับ ใส่ถังไว้ครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ อันนี้คือมันหล่นครับผม นี่ครับ หอย นะครับหล่น นะครับ เดี๋ยวก็ สิได้เก็บครับ เก็บหอยไปขาย เก็บปลาไปขายครับ ค่อยๆเก็บไปครับ แล้วก็ขายเรื่อยๆครับผม แล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวเฮาสิ พ่อผมกำลังย่างมาอยู่ครับ อีพ่อกำลังย่างมา เดี๋ยวผมจะซุ่มครับ พ่อลาวไปเฆี่ยนงัวมาครับ นี่พ่อย่างมาแล้วครับ นี่ อันนี้ผม พ่อกำลัง เดี๋ยวสิให้พ่อจับปลาต่อครับ มื้อเช้านี่ผม ไปขายครับ สิมีปลาค่อ ครับผม ใส่ อันนี้ไปครับ ใส่กะละมังไปนะครับ ใส่ ไปสองสามกะละมังครับ ครับ เดี๋ยวอันนี้ก็รถพ่วงครับ พ่วงมื้อเช้านี่แหละครับ พ่วงไว้ เอาไปขายแถวบ้านนี่นะครับ นี่ก็เบิดแล้วครับ เอาใส่รถไปครับ เดี๋ยวสิได้ อันนี้ครับ เดี๋ยวสิให้พ่อจับให้ใหม่ครับ ผมก็สิเอาไป นี่ครับ อันนี้ก็คือ นั่นเฮาก็มีหยังหลายครับ มีแค่ตาชั่งครับผม แล้วก็ถุง แล้วก็มีเจลพ่นครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวกินข้าวจักหน่อยก็สิไปขายต่อครับ ให้พ่อลาวจับให้ครับ ขายหอยก็อยู่ประมาณโลละ 40-50 บาทครับ หอยขมบ้านนอกเฮา แล้วก็ปลาค่อก็ 140 ครับ 140 120 ครับ 100 ครับผม อันนี้ครับ จะกินข้าวแล้วก็สิให้พ่อลาวจับครับผม อันนี้ก็พ่วงเสร็จเมื่อกี้ครับ ไปขายรอบนึงนะครับ เฮาก็เอาขึ้นนี่เลยครับผม นี่ เอานี่ขึ้นครับ ขึ้นวางขึ้นรถครับ ย่างนี่ครับ นี่ แล้วก็เอานี่ขึ้นนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำไปครับ แล้วก็เอาตาชั่ง เอาตาชั่งขึ้นครับ ตาชั่งขึ้น แล้วก็เอาหอยขึ้น เอาปลาขึ้นครับ เฮาก็ไปได้แล้วครับ นี่ อันนี้ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้งมปลาครับผม งมปลาไปขายใหม่ครับ เดี๋ยวกินข้าวหยังก่อนครับ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกับข้าวครับ อันนี้ก็คือไปขายมาได้ครับ ยอด นี่กำลังรวมยอดอยู่ครับ นี่ครับ ว่าเราต้องมารวมยอดครับผม ว่าเราขายได้เท่าไหร่ เราได้กำไรเท่าไหร่ เราขาดทุนบ่ มันก็สิบ่ขาดทุนหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นปลาสาเฮา เป็นปลาสาเฮา เฮาก็แค่ออกค่าน้ำมันครับ นี่ก็ 500 500 100 20 40 60 80 110 20 40 60 80 ประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ ครับ ประมาณ 1,000 แค่ไปลองรอบแรกเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวสิไปใหม่ครับ ค่ำๆ ประมาณนี้แหละครับ มันก็สิไปต้มปลาครับ ต้มปลา นึ่งปลาไว้ครับ เดี๋ยวสิกินข้าวกินหยังแล้วก็สิไปนี่ใหม่ครับ กำลังทุบหัวปลาไว้ครับ นี่ครับ สินึ่งปลากินครับผม ปลาค่อครับ ปลาค่อ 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 ปลาค่อนี่ครับ นึ่งสองโตครับ กินก็พอครับผม แล้วก็กินข้าวแล้วก็สิได้ไป อันนี้ครับ สิได้ไปขายปลาใหม่ครับผม ก็คลิปนี้กับผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วครับเด้อ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม โชคดีครับ